นี่จะเป็นสถานที่ทิ้งส้วมนะคะเนาะสำหรับรถแคมปิ้ง แล้วก็จะเอาส้วมมาทิ้งกันตรงนี้ พ่อใหญ่กำลังสิเอาส้วมไปทิ้ง โอ้ยน้ำไหลแรงมากตรงนี้ สวย พ่อใหญ่กำลังสิเอาส้วมทิ้ง เขาจะมีเป็นจุดให้ทิ้งส้วมโดยเฉพาะแบบนี้นะคะ กลิ่นบ่เหม็นดอกพี่น้องเพราะว่าเขาจะมีน้ำยาใส่เพื่อดับกลิ่น เสร็จเรียบร้อย แล้วก็กดน้ำลง <laughs> ไปเดินเล่นกัน อันนี้กลุ่มคาราวานรถ ขับไปเที่ยวกันเป็นกลุ่ม เขาจะมีห้องให้พัก คืนเท่าใดดูนี่ ขับรถกลับบ้านกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขากลับอีนางสิเป็นคนกลับ เอ้ยสิเป็นคนกลับ สิเป็นคนขับเนาะค่ะ ฝึกขับไปจะได้คล่อง เวลาไปท่องไปเที่ยวไหน เวลาพ่อใหญ่เมาก็จะได้ขับกลับได้เนาะค่ะเนาะ แดดบ่ทันออกดอกอากาศดีมาก คนก็เริ่มทยอยกลับกันมา เขามากันแค่นี้แหละ ไกลส่ำใดเขาก็ขับรถไป ขับรถแคมปิ้งไป นอนแล้วก็ตื่นเช้าแล้วก็กลับแค่นั้น ความสุขของคนประเทศนี้ คนเฒ่าคนแก่เที่ยวเนาะค่ะเนาะ เที่ยวพักผ่อน เก็บตงเก็บโต๊ะ เมื่อคืนบ่ได้เก็บเก้าอี้นี่ เปียกบ่น้อนี่เนาะ เพราะว่าเมื่อคืนมันก็มีแบบว่าละอองฝนน่ะนะ บ่เปียกดอก เดี๋ยวเราจะไปเก็บโต๊ะ รถอีนางนี่หม่องเก็บของมีบ่หลายดอก นี่ตรงนี้มีช่องน้อยๆ เก็บของ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เก็บอะไรวะ ตรงนี้ไม่รู้ แต่ช่องเนี้ย ช่องน้อยๆ เก็บของ ช่องน้อยๆ เก็บของแค่นี้แหละ เก็บโต๊ะนั่งสำหรับสองคน <laughs> ก็เต็มแล้ว
Jævlig god låsene på.
ไม่ใส่แก๊ส พอดีแหละ หม่องเก็บของ ช่องเก็บของไม่เยอะ
Nå har jeg begynt.
โอเค <laughs> อันที่จริงมันก็ขับบ่ยากดอกพี่น้อง มันก็เหมือนกับขับรถน้อยของเฮาปกติ Nei ซันทินเมก เอ็กซ์วิสนากะ บอกให้ถ่ายวิดีโอให้แน่ หมุนกล้องไปทางอื่นเสย
Snakk du.
เพียงแต่ว่าเฮายังบ่ชินขนาดความกว้างของรถ <coughs> ความกว้างของรถ แต่ว่าก็ขับบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็ชินจ้ะ ก็ม่วนอยู่ ม่วนดี บ่ต้องขับเร็ว ขับไปค่อยๆ ถ้าเกิดว่าเป็นถนนที่ว่ามันมีเส้นแบ่งเนี่ย มันก็ขับง่ายอยู่ แต่ถ้าเกิดไปเจอถนนเส้นน้อยนี่ เราบ่มีเส้นแบ่งตรงกลางเนี่ย มันก็จะเสียวๆ อยู่จักหน่อยหนึ่ง <laughs> โอเคเนาะ Du kan stoppe.